สวัสดีครับ Hotelman นะครับ ช่วง Service Share นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรายังอยู่ในช่วงวิกฤตของการระบาดของไวรัสโควิดนะครับ แล้ว หลายๆคนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเองที่จะต้อง ให้พนักงาน without pay ต้องเจอกับภาระหนี้สินใดๆต่างๆ นานานะครับ แล้วก็ตัวพนักงานโรงแรมเองก็เช่นกันนะครับ ต้องเจอ without pay นะครับ ต้องเจอเลิกจ้างสูญเสียรายได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นวิกฤตที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ ซึ่งมันหนักหนาสาหัสมากตอนนี้นะครับ แต่ในทุกวิกฤตเนี่ยนะครับเฮียก็อยากให้เราเนี่ยได้เรียนรู้จากมันนะครับ เพราะว่าทุกวิกฤตเนี่ยมันจะมีทั้งโอกาสแล้วก็มีทั้งเรื่องดีๆอยู่นะครับ อยากให้เราเนี่ยลองที่จะ หยุดคิดท้อแท้หดหู่สิ้นหวังสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วออกมาลองมองดูเรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้นในวิกฤตนี้เพื่อจะได้ มีอารมณ์ที่มันผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ ไม่เครียดมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าความเครียดเนี่ยเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพจิต แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายของเราด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเฮียก็เลยจะมานำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในวิกฤตไวรัสโควิดนี้นะครับ เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ให้เราเนี่ย ได้รู้สึกว่ามันก็ยังมีเรื่องดีๆในเรื่องร้ายๆอยู่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรื่องแรกเลยนะฮะก็คือเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติครับ ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนะครับจากวิกฤตไวรัสโควิดเนี่ยคนไม่สามารถเดินทางได้ ไม่สามารถไปท่องเที่ยวได้นะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ มีหัวข้อข่าวหนึ่งนะครับในเว็บไซต์ที่เฮียดูมานะครับก็เป็นคนที่อิตาลีเขาถ่ายรูปมานะครับ ก็ปรากฏว่าน้ำทะเลที่อิตาลีเนี่ยใสมากเลยนะครับ แล้วก็ ภูมิทัศน์สภาพ แวดล้อมต่างๆเนี่ยมันเหมือนได้รับการฟื้นฟูไปโดยอัตโนมัตินะครับ คือถ้าในภาวะปกติเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยจะไม่ได้พักเลยนะครับ ถึงแม้เราจะมีโครงการนะครับ มีในเรื่องของนโยบายในการฟื้นฟูอะไรต่างๆนานา แต่ว่ามันก็ไม่ทันกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่ถาโถมเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ดีของธรรมชาตินะครับ คือเราปรับมุมมองนะครับว่าเราเนี่ยใช้ประโยชน์จากเขามามากแล้วนะครับ เหมือนตอนนี้เขาคงไม่ไหวแล้วแหละนะครับ เขาก็อาจจะขอเวลาพักนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าธรรมชาติได้รับการฟื้นฟูนะครับ แล้วก็รอนะครับเตรียมพร้อมในวันที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องดีๆเรื่องแรกนะครับในวิกฤตไวรัสโควิดนะครับอันที่2เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของตัวของผู้ประกอบการนะครับ หรือว่าพนักงานโรงแรมเองก็ตามนะครับ ก็จะได้เวลาในการที่จะนั่งวิเคราะห์ธุรกิจของตัวเองนะครับ หาจุดอ่อนหาปัญหานะครับ หาอุปสรรคต่างๆนานานะครับ แล้วก็มาทำการ analyze นะครับ วางแผนธุรกิจในอนาคตข้างหน้านะครับ โดยเฉพาะแผนธุรกิจนะครับที่เป็นในตัวของการจัดการวิกฤตต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดใหม่นะครับ หรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจเองก็ตามนะครับ มันทำให้เรามีเวลาในการคิดมากขึ้นนะครับ อันที่3เนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Slow life นะครับ เราได้ใช้ชีวิตให้ช้าลงนะครับ เพราะอย่างที่เราเห็น การเติบโตของเทคโนโลยีเนี่ยทำให้เราเนี่ยรอไม่เป็นนะครับ ทุกอย่างจะต้องเดี๋ยวนี้ตอนนี้ขณะนี้เลยนะครับ ไม่สามารถที่จะรอได้นะครับ แต่วิกฤตไวรัสโควิดนะครับ เกิดการที่เราจะต้อง ละห่างจากความเร็วพวกนั้นนะครับ อยู่กับบ้านต้องโดนกักตัว 8 วัน 14 วันนะครับ หรือไปไหนไม่ได้เพราะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอะไรแบบนี้นะครับ พอ เราเนี่ย ได้ back to basic กลับไปเป็นการใช้ชีวิตแบบ slow life เหมือนเมื่อก่อนที่เราไม่มีเทคโนโลยีเนี่ย มันจะหนึ่งแหละ สิ่งที่เห็นชัดเลยนะครับ เราจะมีสติมากขึ้น นะครับ เพราะเรารู้จักการรอนะครับ เพราะการเติบโตของเทคโนโลยีเนี่ยมันทุกอย่างมันตอบสนองความต้องการที่รวดเร็วหมดนะครับ มันกลายเป็นเราเป็นคนรอไม่เป็นนะครับ คือในความหมายของการที่รอเป็นเนี่ยมันก็มีเรื่องดีๆนะครับ ได้ทำอะไรที่มันช้าลง คิดเยอะขึ้นนะครับ สภาพจิตใจนะครับ ผ่อนคลายนะครับ ไม่เครียด ไม่ต้องกดดันว่าต้องได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ขณะนี้นะครับ มันก็เป็นอีกเรื่องดีๆหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยถอยกลับมาดูตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันช้าลงนะครับอันต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราเนี่ยได้ห่างโลกโซเชียลออกมาบ้างนะครับ อยู่กับโลกของความเป็นจริงนะครับ มากกว่าโลกของอุดมคติและจินตนาการนะครับ สังเกตไหมครับ โดยธรรมชาติมนุษย์เราเนี่ยนะครับ ถ้าเรารับอะไรมากๆเนี่ย มันจะมีจุดหนึ่งที่เราจะเริ่มรู้สึกว่า กูพอแล้วไม่ไหวแล้วไม่อยากรับรู้แล้วนะครับ เหมือนตอนนั้นที่เรามีผู้ป่วย 30 กว่าคนใช่ไหมครับ และขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เป็น100 200 300นะครับ พอขึ้นหลัก 300เนี่ย คนจากที่เริ่มตื่นตระหนกเพราะรับข่าวสารไม่หยุดเลย มีจริงบ้างเท็จบ้างเนี่ย เราเริ่มจะถอยออกมาแล้ว เราเริ่มจะรู้แล้วว่าเหมือนแบบ มันเยอะเกินไปแล้วเรารับไม่ไหวแล้ว สุดท้ายเราก็จะไม่สนใจมันเลย นะครับ พอเราใช้ชีวิตอยู่ความเป็นจริงมากขึ้น เราจะเห็นอะไรครับ เราจะเห็นพ่อแม่พี่น้องเรา เราจะเห็นเพื่อนเรา เราจะให้ความสำคัญกับคนรอบตัวเรามากขึ้นนะครับ แล้วมันก็กลายเป็นสายใยนะครับ ที่มันทำให้เรามีความสุขในช่วงเวลาที่เราเนี่ยทุกข์อยู่ได้นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ work from home นะครับ ประเทศเราเนี่ยมีนโยบายที่สนับสนุนให้คนทำงานที่บ้านอยู่นะครับ จากการเติบโตของเทคโนโลยีที่เขาก็ว่าไปนะฮะ 4G 5G แต่ทีนี้เนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยเวลาที่มันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่พอมีวิกฤตนี้นะครับ มันกลายเป็นว่ามันเป็นตัวเร่งทำให้ กระแสของการที่ต้องการผลักดันให้มีการ work from home เนี่ยมันเติบโตมากขึ้น คือเหมือนมันเป็นไฟบังคับนะครับ หลายๆบริษัทก็ต้องทำงานอยู่บ้านนะครับ หลายๆบริษัทก็ไปไหนไม่ได้นะครับ ต้องเจอต้องประชุมกันทางออนไลน์นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าในอนาคตทุกอย่างกลับมาปกติแล้วนะครับ คนจะเริ่มชินกับ work from home มากขึ้นแล้วก็จะเริ่มมีคำถามแล้ว และข้อดีของการ work from home ในกลุ่มของผู้ประกอบการและพนักงาน มันก็มีอยู่นะครับ ผู้ประกอบการคืออะไร ถ้า work from home มันเกิดขึ้นนะครับ โดยที่เนี่ยฮะมีตัวเร่งมาแบบนี้มันเกิดไวกว่าจากที่วางแผนไว้เนี่ย ไม่ต้องเช่าออฟฟิศนะครับ ไม่ต้องมีต้นทุนค่าเช่าออฟฟิศ ไม่ต้องไปหาอาคารสำนักงานแพงๆเช่า ไม่ต้องไปหาตึกคูหาอะไรก็ตามเช่า แต่อาจจะต้องมีที่อยู่ในการจดทะเบียนบริษัท ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีแบบ virtual แบบเยอะแยะเลยนะครับ ในส่วนของพนักงานเองนะครับ ประเทศชาติเองนะครับ ก็ได้ผลดีคืออะไรครับ เราไม่ต้องเสียค่าเดินทางที่จะต้องนั่งรถนะครับ ต้องทนรถติดออกไปทำงาน ซึ่งไปถึงก็หมดพลังแล้ว ก็ต้องนั่งพักก่อนกว่าจะได้ทำงานนะครับ เสร็จปุ๊บกลับมาอีกนะครับกว่าจะกลับถึงบ้านอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางลงนะครับ ได้มีเวลาอยู่ครอบครัวมากขึ้น มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ คือจริงๆกระแส work from home ตอนนี้เนี่ยในโลกก็มีเยอะนะครับ แต่ว่ามันเหมือนต้องค่อยเป็นค่อยไป แต่วิกฤตโควิดเนี่ยเหมือนมาเร่งให้มันเร็วขึ้นนะครับ พอคนไม่ออกไปทำงาน ก็ไม่ต้องมีปัญหารถติด ไม่ต้องมีปัญหามลภาวะ มันก็เป็นห่วงโซ่นะครับ คล้องกันไปนะครับ วันนี้เนี่ยเฮียก็มาให้กำลังใจโดยการยกเรื่องดีๆนะครับในวิกฤตโควิดเนี่ยมาแบ่งปันพวกเราก็อยากให้พวกเราเนี่ยคือเฮียรู้แหละว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจะให้แบบมามองว่ามันเป็น เรื่องดีๆได้ยังไงในเมื่อวิกฤตมันทำร้ายเราซะขนาดนี้นะครับแต่ว่า ในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้แล้วครับเราคิดวนๆไปเรื่อยๆมันก็จะเครียดนะครับเพราะฉะนั้นถอยออกมาแล้วคิดเรื่องอื่นดูบ้างมันก็มีมุมดีๆให้เราศึกษาอยู่นะครับโอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนและเช่นเดิมครับเราจะผ่านมันไปได้นะครับ Service Share EP นี้ลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกัน EP หน้านะครับ ขอให้ทุกคนอดทนนะครับและเราจะผ่านมันไปนะครับสวัสดีครับสู้ๆครับ